เหตุการณ์ที่จังหวัดตากครับหนุ่มรายนี้ไปงานเลี้ยงปีใหม่
อืม
ไปเจอกับแฟนเก่าฮะโอ้โหแม่คำว่าแฟนเก่าสะเทือนใจฮะอาละวาดเลยครับคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาก็บอกไม่ไหวฮะก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจบอกว่าให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยระงับเหตุหน่อยปรากฏผู้ชายคนนี้พอตำรวจมาไม่จบฮะพยายามจะยื้อแย่งปืนตำรวจด้วยลองไปดูเหตุการณ์บางช่วงก่อนครับ
สะเทือนใจ
อย่านะอย่า บอกขึ้นคือบอกขึ้น ใส่กุญแจมือ โอ้โห เขาบอกว่าอย่า อย่าขัดอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผมอย่าไม่อยากบอกนะเอามาลงไป ไอ้จับปืนผมมันจับปืนผม มึงมึงกูยิง ปืนปืนมึงปืนปืน
ชุลมุนไปหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะ
โอ
และเดี๋ยว้นี้อย่างที่บอกไปคือการปฏิบัติงานของตำรวจอ่ะเดี๋ยวนี้เขาต้องมีกล้อง
กล้องติดหน้าอกด้วย
เออติดหน้าอกด้วยหรือบางทีนะฮะอยู่บนเออเรียกว่าหมวกเลยเพื่อว่าอธิบายฮะว่าเหตุการณ์การจับกุมเป็นอย่างไรเหมือนอย่างเหตุการณ์นี้ครับตำรวจสภ.แม่สลิดที่จังหวัดตากนำข้อหาคดีบุกรุกของตำรวจสภ.วังน้ำขาวจังหวัดชัยนาทเข้าจับกุมนายกิติพงศ์อายุสามสิบสี่ปีครับที่บ้านยางองน้ำนะครับตำบลแม่สลิดอำเภอบ้านตากจังหวัดตากคือคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เดี๋ยวค่อยเล่าว่าไปร่วมงานเลี้ยงแล้วเจอกับแฟนเก่าแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่ตำรวจบอกพอจะมาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปค้นเจอไงฮะว่าผู้ชายคนนี้ยังมีข้อหาอยู่ว่ายังมีหมายจับอยู่ก็เลยใช้โอกาสนี้มาจับซะเลยครับคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏผู้ต้องหาอย่างที่เห็นขัดขืนเลยแล้วระหว่างที่กำลังชุลมุนผู้ต้องหาพยายามแย่งปืนตำรวจฮะแย่งตรงไหนปืนเนี่ยมันเหน็บอยู่ในซองปืนข้างเอวของตำรวจด้วยชุลมุนอยู่พักใหญ่ครับคุณผู้ชมสุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ได้ครับซึ่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.แม่สลิดบอกว่าได้รับแจ้งได้รับแจ้งจากผู้แจ้งเหตุก็คือชาวบ้านเนี่ยแหละบอกว่ามีการก่อเหตุนะครับทะเลาะวิวาทรบกวนเพื่อนบ้านก็คือตัวนายกิติพงษ์เนี่ยตำรวจก็เลยเข้าไประงับเหตุแต่ก่อนจะไปเอ๊ะตรวจประวัติก่อนสิพอตรวจสอบประวัติกด
ค่ะ อ้าว ค่ะ อืม
enter ปุ๊บอ้าว กลายเป็นว่านายกิติพงษ์เนี่ยมีหมายจับในพื้นที่จังหวัดชัยนาทครับคุณผู้ชมครับที่สภ.เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปฮะ
วังน้ำขาวจังหวัดชัยนาท
สภ. อ๋อสภ.วังน้ำขาวฮะ
อืม
ตำรวจตากก็เลยคุมตัวตามหมายจับค้างเก่าพอผู้ต้องหารู้ครับคุณผู้ชมฮะอ้าวแจ็คพอตนะฮะ ก็ขัดขืนฮะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็พยายามนะฮะจะใส่กุญแจมือผู้ต้องหาก็คือกิติพงษ์เนี่ยพยายามขัดขืนอีกเอะอะโวยวายเสียงดังเลยแล้วอาศัยจังหวะช่วงชุลมุนพยายามไปแย่งปืนนะที่อยู่ในซองข้างเอวไปฟังเสียงจากสิบตำรวจโทแทนกายมินขมาศครับเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.แม่สลิดที่จังหวัดตากครับ
ล็อกใส่กุญแจมือครับเขามีการขัดขืนแล้วก็พยายามต่อสู้ครับแล้วก็ จะเอามือมือด้านซ้ายผู้ต้องหาจะเอาจะยื่นมาจับปืนผม ผมก็จับกดปืนลงกับพื้นครับแล้วก็จังหวะนั้นก็คือมือผู้ต้องหาอยู่ที่ปืนผมอยู่ แล้วก็คู่ที่ผมก็ก็ช่วยกันพยายามล็อกตัวผู้ต้องหาออกมา
ส่วนเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นคนแจ้งเหตุเล่าให้ทีมข่าวฟังนะครับบอกว่าคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาก็มีงานฉลองปีใหม่เนี่ยแหละก็ได้เชิญเพื่อนบ้านนะฮะแล้วก็เป็นอดีตแฟนเก่าของนายกิติพงศ์มาร่วมงานเลี้ยงสักพักพอนายกิติพงศ์รู้ฮะว่าอดีตแฟนเก่ามาร่วมงานเลี้ยงโอ้โหตามมาเลยตามมาที่งานเลยแล้วมาหาเรื่องทะเลาะวิวาทและขู่เลยครับจะใช้ปืนก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแต่ปรากฏว่าตัวนายกิติพงศ์เนี่ยพอรู้ว่าตำรวจจะมาหนีกลับบ้านไปก่อนครับจนกระทั่งเช้าวันที่หนึ่งมกราคมตำรวจกลับมาครับเพราะรู้ว่ากิติพงศ์เนี่ยมีหมายจับอยู่แล้วนะครับจนกระทั่งเกิดเหตุชุลมุนขึ้นตามในคลิปสุดท้ายตำรวจก็จับกุมไปได้นะฮะรับไปเลยฮะทั้งหมายจับเก่าแล้วก็หมายจับใหม่นี้ด้วยนะฮะก็รับกันไปหลายข้อหาเลยครับผม